ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดสิพาไปกราบแม่ชีบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง เพิ่นเป็นแม่ชีที่บวชโดนพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะยี่สิบกว่าปีค่ะพี่น้องค่ะแม่ชีบุญเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดวงหรือว่าดูดวงแม่นป่านจับว่างค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่มาที่ไปเนาะค่ะของแม่ชีบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็อายุ แปดสิบกว่าปีเกือบเก้าสิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดว่าเพิ่น จะจำอายุผิดบ่เนาะค่ะแต่สำหรับคุณยายเพิ่นก็ น่าจะประมาณอาจจะเป๊ะอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิน่าจะไล่ถึงอยู่ดอกค่ะแปดสิบกว่าปีเกือบเก้าสิบแต่ว่าเพิ่นคือส่งเก้าสิบกว่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะแต่คุณแม่เพิ่น แต่พัดเพิ่นอันนั้นมากก็อยากหูหูดับในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ต้องใส่คำเว้าที่เสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางท่านอาจจะบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งดวงนี่แม่นป่านจับว่างค่ะพี่น้องค่ะแม่ชีบุญเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบเพิ่นพร้อมๆกันเลยค่ะผู้ใดได้มากราบมาไหว้เพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮามาไป ฟังแม่ชีบุญเพิ่นเว้าสู่ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม
เฮานั่งสมาธิสติบ่เที่ยงคิดนำผู้ตายและตนสัตว์
อืม
ที่แรกว่าสิหนี
อืม
เล่าตายแล้วทำควรทำพระทำบุญแล้วให้เล่าแล้วก็ว่าสิหนี เพิ่นเลยว่าบ่ให้หนีหมู่หมู่โยมก็ว่าบ่ให้หนี จานนี่ก็ว่าบ่ให้หนีให้อยู่นำกัน ก็เลยมาแม่ก็เลยบุกบุกกลางทางป้าแดดแปน ก็สิก็เดินความดีเฮาตัว เพิ่นก็เลยหักไปแพงเฮาหลายบ่ให้ยอไปใส่มาใส่
อืม
เยอะใส่กับแปนให้
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดงานเฮาก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาตันเก่า
อืม ค่ะ
เฮ็ดนำ
อืม ซื้อ
สิขึ้นไปหาอาจารย์บ่
ไปอยู่ค่ะ
สิไปอยู่
ค่ะ
แม่ แม่ชื่อหยัง
เพิ่นนี่เพิ่นบ่ซื้อเลข
อืม
จัน
อืม
เพิ่นบ่ซื้อเลข
อืม
เพิ่นบ่มักเลข
อืม
แม่
แต่กี้แม่นั่งเอาน้ำพ่นพวกฤาษีมันมันได้ แต่พระผู้นั้นตายสติบ่เที่ยง ครูบาอาจารย์ พระครูตันยบันโพน อันนี้ก็ครูเป็นครูตายกันคือกัน ครูใส่เงินทองเดียวกัน อันนั้นก็ตายคือกัน
ชื่อเพิ่นอยากรู้จักชื่อ
เอาจนได้รถเป็นคันสองคันไปแล้วแม่เอาเลย
อืม
ว่า
แม่ชื่อจังใดอยากรู้
คันที่แรกรถตู้คันใหญ่
อืม
อยู่มากก็เลยเราตาว่ามันใหญ่เราอยากได้รถเก๋ง
อืม
โตเป็นผู้เชี่ยซื่อๆบ่เป็นผู้ขับอาศัยเพิ่น
อืม
วันนี้เลยขายอันคันนั้นออก
อืม
แล้วรถเก๋งให้เรา
อืม
พอได้รถเก๋งก็บ่โดน วันนี้บอกว่าหวานขึ้นน่ะ
อืม
บ่กินยาว่าเจ้าของเศร้าแล้ว
อืม
เขาว่าท่วงจักเตี้ยหมอก็ได้
เนาะ
ว่าท่วงว่าบัวหวานจักเตี้ย
อืม
ว่าจะมาท่วงมาท่วงรอบนี้
อืม
มาท่วงแต่ปวดตีนปวดไหล่
อืม
ปวดไหล่ไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอเขาเลยบอกว่าบัวหวาน
อืม
เขาเลยตัดคอตัดหัวโปรตีน
อืม
แล้วเขาเลยเขาตัด แล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลจนบักโดน บาดบาดก็บ่ดีบาดนี่
อืม
กินเหล้าออกมา ให้ออกไปซะก่อนเถอะว่าซั่นถ้านั้นยังที่เขามาใหม่ กินอยู่ไปจะอยู่ไปอย่างไรล่ะ ว่าบ่หวานว่าตัดแล้ว เราจะไม่ว่าปวด ไม่กินยาพาราเมื่อละสองเม็ดจะจังไหนจะอยู่ได้แม่ เลยออกมา แม่เลยว่าคันลำบากหลายออกมาแม่สิเป่า ภาษาจังหวัดพระพันมีบาทซื้อๆบ่
จ้ะ
แม่เลยมาเป่า
อืม
เป่ามันก็ดีไปเลยบาดไปเลยแล้วก็เฮ็ดงานได้ ว่าว่าเจ้าของบาทดี บ่ยากินก็บ่มีมันบ่อย่างหยังเฮ็ดตั้งแต่งานเฮ็ดงานอยู่สี่มื้อ บ้าน
อืม
สี่มื้อมื้อหามาตาย
อืม
เมื่อตายเขาไปในบ้านแจ้งกับเขามาให้แม่ช่วยเรากระสันนะเพิ่น มันจะไปเอาน้ำมาไปเอาละขึ้นมาโต๊ะเทั้งนี้แม่ ไปโดนหลายแม่เลยไปสืบเบิ้งศาลา
อืม
ไปเบิ้งมันเอิ้นเห็นแล้วเกิบ
อืม
คนบ่เห็นเอิ้นเอิ้นได้เอิ้นเม็ดไล่ยางไปเบิ้งทั้งหน้าโกนเพิ่นนอนตายอย่างงัง บ่หวัดสด
อืม
บ่ได้กินยาบ่หวานสดว่าตัวของดีแล้ว
อืม
เนี่ยตายแบบบ่ได้สั่งกัน แม่ก็เลยเบิดเป็นหน้าเลยเศร้าซื่อ
แม่ชีบุญค่ะพี่น้อง
แม่ชีบุญ
สมชื่อได้แล้วเนาะแม่เนาะ บวชจนตอนนี้อายุเก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่
เราเพิ่นปัจจุบันของแม่แต่ชาติก่อนนั่น
อืม
ชาติก่อนแม่เป็นลูกสาวพญาศรีสุโธ
อืม
คำสนด
ค่ะ
จ้ะ
มาละเพิ่นเขาล่างเขาส่งอยู่บ่เศร้า
อืม
อืม
มีแต่อยู่นี่บ่ได้เขาส่ง
จ้ะ
อืม
เขาสิงเขาล่างเฮา
จ้ะ
บ่เอา หมู่พวกอยู่บ้านโพนเลยว่า เจ้าจะบอกอย่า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 ให้เพิ่นเขาส่งเด้อคันเพิ่นสิเขาเจ้า ผิดปกติให้เจ้าบอกเพิ่น เพื่อบ้านเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นสินายเจ้าบ่ซั่นก็เลยบอกนั่นกันเป็นหูสิปกติ เป็นหูต่างในเจ้าของหมดจักไอ้พอบ่มันเขตเฮาอย่าอย่าเข้ามาเด้อเจ้าเข้ามาขอไว้ แต่เขาส่งลูกสาวเอิ้นนู่นอย่าเข้ามาเพิ่นสินายเฮาเราก็เศร้า เขาส่งมาเหรอหมอบย่างก้ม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 โพดไทยเจ้าหมดแล้วเจ้า
อืม
เขาส่งอ่ะ
อืม
กับพวกนี้ล่ะเที่ยวซอยอยู่บ่เศร้าอันนั้นนี่
อืม โอ้ปู่
แม่บ่เสียงกันแนวดอกเดียวเนี่ยมันแนวของเจ้าของแล้วแม่เนาะ
อืม
ตาก็ลอก
อืม
แอวก็ปวด
อืม
เป็นลมซะหอก็หอก็ หอก็ย่างได้หอก็นอนได้ตะเกียบนอนไงบ่ได้
อืม
ตาก็ลอก ขาก็แอวก็เสีย มันว่าไม่แนวดีจังแนวแม่ก็สิว่าบ้า
อืม <chuckles>
มันมาครบสังขาร
อืม
บอกยังไงเลย
จ้ะ
อืม
หลงหน้าหลงหลังกับปานนั้นห้างน่ะ
จ้ะ
สวดมนต์ลืมก็ไม่ห่าง
<laughs>
ลืม
เออ
สวดแล้วห่วย มันแม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะอีพ่อเอาไม่เด้อ ก็ว่าไป แม่มนต์แม่มนต์เอาไม่โลกลืมแล้วเด้อนั่น ก็ตั้งหลักสวดใหม่นี่ก็จะว่าบ้า
อายุอายุเก้าสิบเท่าใดก็เก้าสิบเท่าใดเก้า
เฮา
เก้าสิบเท่าใด
เฮาสวดได้คล่องคล่องกากับปากได้คล่องคล่อง
เจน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 
เออ
ว่าไปลืมก็แม่แม่แม่มันก็ว่าบ้า
เออ
อืม
อืม
เออ
อืม อืมอืม
ตอนนี้เก้าสิบเท่าใด
แล้ว เอ้า อายุจักปีจังไดก็ยังบอกแล้ว
เก้าสิบเท่าใดก็แม่
แปดสิบกว่าก็ยังว่า
บ่ทันได้ฮอดเก้าสิบบ่
แปด แปดสิบเท่าไหร่ แปดสิบยัง
อายุแปดสิบกว่า
บ่
แปดสิบห้าแปดสิบหกแล้ว
อ๋อ แปดห้าแปดหกนี่เนาะแม่เนาะ
อืมคันมันมางวดก่อน <laughs>
อืม
อืม
อายุแปดสิบห้าแปดสิบหก
ออกโรงเรียนสั้นไหนล่ะเขียนหนังสืออ้ำเนี่ย
อืม
มหก
ฮะ
มหก
มาหกติ ก็แม่นล่ะแม่
อืม
เขียนหนังสือมัน จับปากกาแจ้ไปเลยตัวนี้
อืม <chuckles>
มันเก่งก็แห้งตัวนี้
จ้ะ
อืม
อืม
อ๋อเบิ่งยายคือจั่งทรงว่ามันเก้าสิบแปดร้อยพู้นเดะจำอายุ
คนคนเนี่ยกัน ผู้สั่นสูงสั่นต่ำมันหัวจักเราได้เขียนหนังสือมันหัวจักเลย
อืม
บ่ง่ายๆ
อืม ค่ะ
อันนี้เขียน
แก้ไปรอดจับปากกาแก้ไปรอด
อันนี้เขียนงามบ่เลย
อา
บ่เฮ็ดกระตุกกระเตนี่เลย
อา อาถามยายดู
อันนี้ดิอันนี้เขียนงามบ่นี่ยาย
อืม
มัน
เอื้อง
เขียนงามบ่เขียน เขียนงามบ่
อืมอืม
บ่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยว
อา
เดี๋ยวถามยายก่อน
อา
เขียนงามบ่
อา
ตัวซึ่งนี่
อืม
เขียนงามบ่นี่นี่นี่
เขียนหนังสืองามต้น
อันนี้ไหมอันนี้งามบ่
อืมอืม
อันนี้งามบ่อันนี้งามบ่
อืมสิ
งามบ่เขียนงามบ่
งามคือเก่าบ่น่ะ
งามคือเก่า
เออเออมื้อนี้ก็นำนมเนาะค่ะพี่น้องเนาะขนมมาถวายยายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นบวชแต่โดนปีแล้วแต่อายุนี่แอดยังข้องใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
คนผู้สิเก่งทั้งหนังสือมัน
เออ
มาจับปากกาแก้ไปหรอเนาะจักไป
<laughs> จับปากกาแจได้ยายว่าอืมแต่อายุนี่น่าจะ
อาจารย์น่ะก็เขียนหนังสือครับ
อืม
นั่นก็ดี
อืม
บ่มักบ่มีเลขมักว่าแม่
อาจารย์อ้วน
อืม
มีเลขมักบ่
เมื่อ
อืม
เมื่อเช้าก็ว่าว่าได้ไปเป็นบาท
เขียนงามๆก่อนแล้วกัน
อืม
ก็ว่ารถรถเขาลงซ่อม
มีเลขมักบ่
อืม อืม
อืมยัง
อ่านได้ได้ตาเพิ่นยังดีเพิ่นไปลอกมาพี่น้อง
อืม
นี่นี่นี่
นี่เถอะ
มีบ่นี่นี่นี่
อืมนี่เถอะถึงสิมี
บ่ บ่เพิ่นว่าให้เบิ่งเลขมักตัวใด
แม่แม่มีบ่
เอาเฝ้าเล่นเถอะ
แม่บ่มีเลขมักบ่
<laughs>
มาท่านกันได้ตั้งหลักมาท่านเที่ยง
อืม
อ่อนสีสัวครับ
อืม
มาบอกเล่าเสียผ้าป้ามาทอดตัวดอกว่าสัน
อืม
ผมได้แน่อยู่ได้ว่าสันว่ามาแจกรายการละให้เรา
อืม
ได้ห้าแสนมาสัน
อืม
จัดเท่าเดียวนี้ว่าได้นอนหนาบ่ได้นอนหนาจนผู้นี้ตาย
จนตายปะ
มาหล่อแหลกน้ำเล่าอ่ะ
อืม
น้ำเว้นสิกับว่าเออแต่พวกมานอนเฝ้าเราดิ
อืม
นอนเฝ้าเสาเลย
อืม
กลางคืนก็มีกลางเว้นก็นอนเฝ้า
อืม
ความอยากได้ว่าได้ไปแล้วบ่ขนอด
อืม